และคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการสุ่มรับมังกรโครงกระดูกกัน กับ ยู จี ซี Item ที่มีชื่อว่านะครับ Spiral Dragon Bone จะเป็นมังกรที่แบบขดม้วนอยู่แบบนี้นะครับทุกคน และเมื่อติดตั้งตัว Dragon แล้วนะครับ มันจะมาแบบ <laughs> มันจะมาม้วนปิดปากของเราแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ และไอเทมที่เราจะเข้าไปรับกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Weapon Fighting Simulator ครับ อันนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยคลิกที่คำว่า Free ยู จี ซี ได้เลย และมังกรกระดูกตัวนี้นะครับจะแจกทั้งหมดจำนวน หกพัน ชิ้นด้วยกันครับ โดยวิธีการจะได้รับนะครับ จะเป็นการสุ่มวงล้อนั่นเองทุกคน สำหรับสิทธิ์ในการสุ่มวงล้อแต่ละครั้งนะครับ จะได้มาจากการทำ quest ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ในข้อแรกเราจะต้องออนไลน์ใน map นี้เป็นเวลา สิบ นาที และข้อสองนะครับจะต้องเปิดสุ่มอาวุธเนี่ยจำนวน สองร้อย ครั้ง และข้อสามนะครับเราจะต้องกำจัดศัตรูเนี่ยจำนวน ห้าสิบ ตัวด้วยกัน ซึ่งการสุ่มอาวุธนะครับจะเป็นก้อนหินหน้าตาแบบนี้เลยทุกคน เราสามารถมากด auto เพื่อทำการสุ่มอาวุธได้เลยนะครับ สุ่มกันยาวๆ สำหรับเหล่า monster นะครับจะอยู่ตรงลานประลองตรงนี้เลย ให้เราทำการแตะที่ตัวมันเนี่ยเพื่อทำการกำจัดได้เลยครับ และอาวุธของเรานะครับจะวิ่งเข้าไปโจมตี monster เลย เราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อทำครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วนะครับ แถบสีเขียวน่าจะขึ้นมาเต็มหลอดแบบนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดเคลมเพื่อรับสิทธิ์ได้เลย และครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นในการทำ quest อันนี้ได้สุ่มห้าครั้งนะครับ มาลองดูกัน นี่ โอ้โห มันจะมีสักครั้งที่แบบว่าได้ออกคลิปไหมเนี่ย <laughs> ได้ค้อนแทนไง โอ้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาสุ่มดวงกันดูนะครับ เผื่อว่าจะได้เจ้า Spiral Dragon Bone ตัวนี้ไปใช้กัน และคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน